ส้มสมูทตี้ทำง่ายๆทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมส้มแช่แข็งมา 100 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเทส้มแช่แข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็มาปรุงต่อด้วยน้ำเชื่อมกลิ่นส้มหรือว่าไซรัปกลิ่นส้มแบบเข้มข้นนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นส้มนี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราก็ใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ การที่เราใส่นมนี้เพื่อเพิ่มความเข้มข้นและเพิ่มความละมุนให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ปรุงต่อด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชาหรือว่า 1 ฉึกนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราตักให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ 40 วินาทีปั่นด้วยเครื่องปั่นความเร็วและความแรงสูงนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูส้มสมูทตี้สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดสอนทำแบบไม่ง่ายนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมแก้วมาเลยนะครับ เตรียมแก้ว 22 ออนซ์มานะครับ แล้วก็เทส้มที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหรือว่าสีของเขานะครับ ว่าจะน่ากินแค่ไหนนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เข้มข้นมากๆเลยครับทุกคนสีสวยหอมน่ากินมากๆ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ อันนี้คือเมนูส้มสมูทตี้นะครับทุกคนสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สามารถทำตามหรือว่านำสูตรไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดสอนทำแบบไม่ง่ายนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยส้มแมนดารินนะครับ ส้มแมนดารินที่เราหั่นเป็นแว่นไว้นะครับ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ ตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับ สีสวยเข้มข้นมากๆ หอมน่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูส้มสมูทตี้สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สามารถทำตามหรือว่านำสูตรไปปรับใช้ได้นะครับ